สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Prakopdao Channel เย้วันนี้เราจะพาทุกคนไปทานของอร่อยที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ มีทั้งหมด 2 ร้านนะคะ ที่เราจะไปในวันนี้ก็คือ ร้านเจ๊มลกุยช่ายนะคะวัดศาลเจ้านะคะ ทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปกันนะคะ ทุกคนปะเอา กุยช่าย3รวม1แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอด1ค่ะ แล้วก็ อีกเซตหนึ่งเอากุยช่าย3แล้วก็เอารวม1แล้วก็เอาอันเนี้ย1ค่ะ
จ้า ก็หนึ่ง
ใช่ขอแยกเซตให้หน่อยนะคะ แยกถุง
เนี่ยได้พี่เอา400ไหมหรือแถมให้กล่องหนึ่งอันนี้ก็300แล้วพี่
300แล้วใช่ไหม
เอาอีกชุดหนึ่งไหม
โอ้ย
แถมให้ใช่ไหมคะ แถมให้เอาค่ะ เอา
มัน
สาคูก๋วยเตี๋ยวหลอดรวมได้นะคะ
อีกชุดหนึ่งเลยนะ
ไอชุดนึงเลยเหรอ
เออ
หรองั้นเอาแค่นี้ไหมเดี๋ยวกินไม่หมด
เอา อีกชุดหนึ่งไม่ไหวอะ
โอเค เอาแค่นี้ค่ะ
จ้า300นะคะ
ค่ะ
เอาเอาเอา
<laughs> กินไม่หมด
กินไม่หมดใช้ยังไงนะคะพี่
อืม
3 เดือน 3 เดือนก็ได้ไม่เป็นไร
ทำไมอันนี้มันเขียวจังอะ
อันนี้40 บาทพี่หลายแป้ง ลายแป้งอร่อยนะคะ
เฮ้ย
มันคืออะไรนะฮะ
คืออะไรอ่ะ
ใช่นั่นแหละพี่ไม่มีแป้งแบบไม่มีแป้งอร่อยนะ
อ๋อแบบกุยช่ายอย่างเดียวเลย
อ๋อ ลองดูไหมลองดูไหม
ลองไว้กล่องหนึ่งค่ะพี่
เออ เอากล่องหนึ่ง
เอากล่องนึงเอากล่องนึง
จ้า
อ๋อ แบบนี้มันก็จะมีแป้งหนาๆหน่อย อ๋อ นี
คือ่
อาหารนะคะ
กุยช่ายล้วนอะ
นะคะ
จ้า340นะคะ
นี่ขายตังค์ ระวังฟิว
เอ้ยเอาอะไรเนี่ย
นี่อันนี้ของเรา
หมูเก็บยัง
นี่แล้วก็จะมีคนดังๆมาเพียบเลย กล่องหนึ่ง
กล่องหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ เอาแต่รอดเพิ่ม
มันไม่มีช้อน
อ่ะฮะ ไม่มี ซื้อเพิ่ม
เอาแถมให้สาคูกล่อง
โอเค ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ตาหนูเอาไซส์30อะค่ะ2แก้วเอาวุ้นน้ำอ้อยที่มีอันเนี้ยวุ้นมะพร้าวใช่
ค่ะสร้อย32แก้วนะคะ
32แก้วค่ะ ขอตังค์ด้วยค่ะ
อะไรไม่จนนะ
ขอตังค์ด้วย
โทษครับ
<laughs> โอ เค
เราต้องถือนะ
ค่ะ
ได้ได้เดี๋ยวอันนี้เขาถือเองทุกคนโคตรเจ๋ง เป็นน้ำอ้อยที่ผสมวุ้นมะพร้าว โอเคค่ะค่ะ2แก้ว
ขอบคุณค่ะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ก็น้ำอ้อยเหรอ
ใช่ลูกอันนี้ของเราน้ำอ้อยหมดเลยอันนี้ก็เป็นน้ำอ้อยที่มาจากโรงงานเลย
อ๋อ
ของเราพัชไลหมดนะลูกเนี่ยเป็นถุงอย่างเงี้ยถุงละ1 ลิตร
อืม
อันนี้70 บาท ส่วนขวดนั้น20แล้วแต่ว่าลูกค้าจะชอบแบบปั่นก็คืออันนี้ไม่ปั่นก็คือแบบนี้
ปั่นอร่อยแนะนำ <laughs> อร่อยจริง
ใช่ปั่นอร่อยลูกปั่นอร่อย
โอเคขอบ
มีที่นี่ที่เดียวนะ
อ๋อ
ปทุมมีที่นี่ที่เดียว
โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะชิมน้ำให้ดู อันนี้มาจากอะไรอ่ะนะ ไร่ไม่จนนะทุกคน ประมาณนี้เลย นะ ไม่ถนัด นี่ตรงนี้ตรงนี้ไร่ไม่จนนะทุกคน มีความสดชื่นจากอ้อยพันธุ์ดีนะคะ ตัวนี้เป็นน้ำอ้อยแบบว่าเกล็ดหิมะทุกคน แล้วก็ผสมกับวุ้นมะพร้าวทุกคนดู โอ้โห แต่ตอนแรกที่เราเคยมากินอ่ะโคตรฟินทุกคน โคตรอร่อย ลองชิมให้ดู โคตรสดชื่นอ่ะ เป็นเกล็ดน้ำแข็ง โคตรอร่อยอ่ะทุกคน อร่อยมาก น้ำอ้อยเขาก็ไม่ได้หวานมากนะทุกคน ก็หวานอ้อยจากอ้อยแท้ทุกคน แล้วก็มีหนึบๆแบบวุ้นมะพร้าวชิ้นเล็กๆอ่ะโคตรอร่อย อร่อยมาก โอเค เดี๋ยวเรากลับไปบ้านกัน เดี๋ยวเราไปรีวิว เจ้าตัว อาหารของร้านเจ๊มลเนาะ เขาเรียกว่ากุยช่าย กุยช่าย แล้วก็ขนมต่างๆของร้านเจ๊มล โอเค เดี๋ยวเราไปถึงบ้านกัน เดี๋ยวเราไปถ่ายกันที่บ้านนะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนโอเค วันนี้จากที่เราไปร้านกุยช่ายเจ๊มลมาเนาะก็คือเขาไม่ได้มีให้นั่งทานเนาะเราก็ต้องเอากลับมาทานที่บ้าน ก็จะมี อันนี้กุยช่ายแบบไม่มีแป้งทุกคนเนี่ยขนมกุยช่ายแบบไม่มีแป้งคือแบบหน้าตาแต่อย่างนี้เลยอะโอ้โหสุดยอด สำหรับสาวกคนที่ไม่ชอบทานแป้งเนาะแต่แบบว่าอยากทานขนมกุยช่ายแต่แบบแป้งบางๆแบบไม่มีแป้งอันเนี้ยตอบโจทย์ แล้วก็อันนี้แบบ original นะทุกคนอันนี้ก็คือแบบเป็นแป้งบางคือแป้งเขาอะก็คือบางอยู่แล้วนะทุกคนแต่ไอตัวเมื่อกี้คือแบบไม่มีแป้งเลย ประมาณนี้ แล้วก็มีอะไรอีก อันนี้ขนมสาคูทุกคนโคตรน่ากินเลยดูดิ โคตรน่ากินมาก เนี่ย แล้วก็มีกุยช่ายรวมนะทุกคนนี่หน้าตาจะประมาณนี้ก็จะมีกุยช่ายมีหน่อไม้ มีเผือกนะทุกคน อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรเดี๋ยวต้องลองชิมดูทุกคนนี่ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราลองมาชิมกันดูทุกคนปะ เดี๋ยวเรามาทานเจ้าตัวแรกกันก่อนเนาะทุกคนเอาเป็น signature ของเขาเนาะก็คือกุยช่ายแบบ original นะคือแป้งบางแล้วก็ไส้เยอะไส้ทะลักนะคะทุกคนนี่ประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาชิมกันก่อนนะ อันนี้น้ำจิ้มของเขานะคะทุกคนเนี่ยน้ำจิ้มหน้าตาก็จะประมาณนี้เลย น้ำจิ้มเขาเด็ดมากนะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปชิมกันก่อนนะอันนี้ original เนาะ โหทุกคนดูดิ นี่นะ จุ่มแบบ อย่างนี้เลย นี่นะทุกคน กินน้ำจิ้มเปล่าๆยังได้เลย อร่อยมาก แล้วเราลองตัวที่2นะคะทุกคนตัวนี้ก็คือแบบไม่มีแป้งนะทุกคน เราก็อยากรู้ว่าไม่มีแป้งแล้วยังไงอะ มันก็แปลกดีนะทุกคนนี่หน้าตาประมาณนี้ จะลองหนึ่งก้อน นี่ทุกคนหน้าตาจะประมาณนี้เลยนะแทบไม่มีแป้งเลยอะถูแบบ ไม่มีแป้งเลยอะทุกคนดูดิ โคตร น่ากินมาก ลองชิมกัน นี่นะทุกคน นี่ จุ่มเยอะๆ อร่อยทั้งคู่เลยค่ะ ตัวนี้แบบไม่มีแป้งเลยแบบ มันมีแป้งที่ผสมกับ ในเนื้อผักแล้วอะทุกคนที่ไม่ใช่ห่อผักมาเหมือนไอตัวแรกอะแต่ว่าอันนี้ฟิน ถ้าถามว่าชอบตัวไหนมากกว่าเราชอบที่แบบเป็นแป้งมากกว่าแล้วรู้สึกว่า มันได้แบบว่าเนื้อสัมผัสที่ดีกว่า อันนี้มันก็อร่อยนะทุกคนดูดิ จุ่มเยอะๆ อร่อย มาถึงเจ้าตัวไส้รวมบ้างนะทุกคน นี่ ไส้รวม นี่หน้าตาประมาณนี้ ก็มีทั้งหมด 4ไส้นะทุกคน อันนี้ที่เราทานไปแล้วนะทุกคน แต่เราลองมาทานตัวที่ยังไม่ได้ทานดูบ้าง อันนี้ละกัน นี่น่าจะหน่อไม้นะทุกคน อ่ะไส้หน่อไม้จริงๆด้วย นี่ไส้หน่อไม้ จุ่มให้ครักนะคะทุกคน จุ่มแบบเอาให้แบบสะใจ อร่อย ทุกคนได้ยินเสียงปะ หน่อไม้หนึบอ่ะหน่อไม้กรอบ แบบแป้งหนึบๆหน่อไม้กรอบๆโคตรอร่อย อร่อยมาก อร่อยจริงอ่ะ อันนี้ไส้อะไรอ่ะ ไปเราลองมาชิมกันอันนี้เราไม่รู้ นี่ทุกคน นี่เดี๋ยวลองชิมกันนะว่าไส้อะไรเราไม่เห็น ไส้กะหล่ำนะทุกคนถ้าถามว่า ไส้ไหนอร่อย อ้าว เรายังไม่ได้ชิมไส้นี้เลยทุกคนไส้เผือก อ่ะเดี๋ยวอีกไส้เผือกอีกอันหนึ่ง ชิบ นี่นะทุกคน แบบน้ำจิ้มให้ครักนะคะทุกคนถึงจะอร่อย ชิบ อันนี้เรามาอย่างสุดท้ายแล้วนะทุกคนขนมเขาเรียกว่าอะไรนะขนมสาคูนี่ประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อนนะโหยแบบทุกคนน่ารักมากอะดูดิไส้แบบ ไส้แบบจุกใหญ่ แบบ หนึบหนับแล้วดูดิ เยอะเยอะชุบชุบ จะคัดไหมจะคัดไหม นี่นะคะทุกคน อันนี้ขนมไส้สาคู อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะ อร่อยจริง กินเบิ้ลเลย อร่อย เรามาจัดอันดับ3อันดับนะคะ ในสิ่งที่เราชอบทานเนาะโอเค <coughs> อันดับ3ได้แก่สาคูค่ะทุกคนอร่อยมาก ถ้าใครไปร้านเจ๊มลก็แวะไปทานกันได้นะคะ แล้วก็อันดับ2เป็น ไส้เผือก เอ้ยไส้หน่อไม้ทุกคนไส้หน่อไม้ไส้หน่อไม้อร่อย แล้วก็อันดับ1เป็น กุยช่าย original ค่ะ เราว่ามันอร่อยมากนะทุกคนแบบว่า มันหนึบหนับแป้งมากแป้งแบบ นุ่มๆหนึบๆอ่ะแล้วก็เจอแบบกัดเข้าไปแล้วเจอแบบ กุยช่ายที่มีรสชาติกำลังดีอร่อยอ่ะทานรวมๆแล้วคือแบบอร่อยมากนะคะเป็นร้านดังของจังหวัดปทุมเนาะแล้วก็ ไม่มีอะไรมาก <laughs> ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนเราก็ช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าเนาะช่วงนี้ก็ เขาก็ไม่ค่อยนิยมออกจากบ้านพ่อค้าแม่ค้าก็จะลำบากนิดนึงก็เลยโอเคไปแวะ ทานนะคะแล้วก็แวะช่วยอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้านะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนร้านนี้นะคุณยายแบบขายเก่งมากนะคะ จากไร่ไม่จนนะคะทุกคนอันนี้คือแบบ คลายร้อนได้ดีมากๆในระดับ มากๆอะทุกคนคือแบบร้อนแล้วเจออีนี่เข้าไปเนี่ยคือแบบ โคตรดี ก็คือแบบว่าเป็นน้ำตาล ไม่ใช่น้ำตาลเป็นน้ำอ้อยที่ผสมกับวุ้นมะพร้าวอะเนาะทางร้านเขาก็จะมี3สูตรนะแต่เราจำไม่ได้ก็ ถ้าแวะไปแวะมาก็แวะผ่านไปได้นะคะทุกคนแวะไปทานกันได้เนาะอร่อยมากๆโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะไปกิน ร้านอร่อยจังหวัดปทุมเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้านะ